ครับก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆชาวปลากัดทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเบส กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เบสจะพามาดูปลาแปลกๆครับ คือมันไม่ได้อยู่ในสายที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวเบสจะพามาดูครับว่ามันแปลกไง คือผมผมพอดีผมล้างบ่อครับ แล้วทีนี้มันไม่หลุดมายังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันแปลกยังไง โอเคครับผม มาดูกันเลยนะครับผมนี่นะครับผมผมก็ได้ล้างบ่อนะครับนี่ เป็นบ่อเพาะในลังโฟมครับ เออ นี่ครับลูกๆผมได้ออกมาแล้ว เป็นลูกฮาล์ฟมูนนะครับ ปลากัดฮาล์ฟมูน แต่ผมก็สงสัยตั้งแต่แรกแล้วครับว่าทำไมกระโดง มัน มันยาวไปถึงติดปลายหางข้างหลังแล้วนะครับผม ผมว่ามันแปลกๆเออผมก็เลย พอดีอายุมันได้ประมาณสองเดือนกว่าเกือบสามเดือนแล้วนะครับ ผมก็เลยเอาออกมา เพื่อจะล้างบ่อเออเพราะน้ำมันเริ่มจะ ไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยต้องเอาออกมาดู
โย โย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 
นี่ครับ
นี่ปลาตัวนี้
ครับเดี๋ยวผมจะตักขึ้นมาให้ดูนะครับ มันมีตัวหนึ่งครับอยู่ในคอก ที่มันต่างจากเพื่อนนะครับผม
แล้วข้าวหอมกับพี่ตัก
ได้หลุด double tail มาหนึ่งตัว โอ้อยู่ดีๆผมก็ได้วัตถุดิบฟรีนะครับ ถ้าซื้อมันก็จะตัวหลายร้อยนะครับ ถ้าไปขอซื้อเขานะ แต่นี้ดีผมได้มาเองโดยบังเอิญครับ สงสัยน่าจะ half moon ตัวไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ อาจจะมีสายเลือดของ double tail มา โอ้ย ชัดเหลือเกินดูดิ เห็นไหมครับ ชัดเจนไหมครับ อืม แตกสองหางสวยๆครับ แต่อันนี้ไม่มีนะครับเนี่ยดูนะเห็นไหมมันไม่แตกสองหางนะครับ แต่กระโดง ถ้า double tail กระโดงมันจะเลยมาครึ่ง เลยมาครึ่งตัวนะครับ จะเท่ากับ ชายน้ำข้างล่างครับ กระโดงข้าง ตัวด้านบน มันจะยื่นออกมาเห็นไหมดูครับ มันจะยื่นมาเท่ากับตัวด้านล่างครับ กระโดงกับชายน้ำด้านหน้าจะเท่ากัน เกือบเท่ากันนะ แต่นี่มันใกล้ข้างใกล้เคียงเกือบ แต่ไม่รู้รอดูตอนโตครับ หรือมันหางมันจะแตกสองหางได้อีกหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ผมว่าไม่น่าจะได้แล้ว เพราะว่ากระโดงมันไม่ใช่แล้วนะ นี่ผมดูแล้ว มันมา ครับ แตกสองหางร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวผมจะเก็บเป็นวัตถุดิบ เอาไว้ทำต่อนะครับ เป็นพ่อพันธุ์ ไม่รู้ว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเหมือนกัน เพราะเขายังเด็กอยู่ ผมก็ดูไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหถ่ายยากลำบากมาก ผมมีไฟส่องข้างบนนะครับมีแต่แฟลชโทรศัพท์ โอ้ อ่ะดูดูเอา บางทีก็ดูชัดบางทีก็ ไม่ชัดนะครับผม อย่าว่ากันนะ ถ่ายยากว่ะ นี่ชัดเจนเลย โอ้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 นี่นี่นี่
คนเอาไปปลูกเลย คนเอาไปปลูก
นี่ครับ สวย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  อืม สวยไหมครับท่านผู้ชมสวยไหมครับเพื่อนๆอ่า เป็นอันว่าได้วัตถุดิบมาหนึ่งตัวครับอ่า double tail หรือปลาสองหางนั่นเองนะ โอเค ครับก็ขอ จบคลิป ปลาแปลก หลุดมาได้ไงไม่รู้ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ลาไปด้วยภาพ ปลา double tail หรือปลาสองหางนะครับผม ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ